คือท้องฟ้าเหนือยุโรปตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ความตึงเครียดบนพื้นดินอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าบนฟ้าเองเนี่ยก็มีเงามืดที่เคลื่อนไหวอยู่แบบเงียบๆ นี่คือเรื่องราวของการเผชิญหน้ากลางเวหาครั้งหนึ่งที่มันจะเปิดโปงเกมแห่งอำนาจที่ซับซ้อน แล้วก็อันตรายกว่าที่เราคิดกันไว้เยอะเลยครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เหนือทะเลบอลติก ทำไมพื้นที่เล็กๆ แค่นี้เนี่ยถึงกลายมาเป็นจุดสนใจของโลกได้ แล้วการเผชิญหน้ากันของเครื่องบินรบแค่ครั้งเดียว มันจะบอกอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับความขัดแย้งในยุคนี้ โอเคครับ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะ วันที่ 28 ตุลาคม 2025 อยู่ๆเรดาร์ก็ตรวจเจออากาศยานลึกลับลำหนึ่งครับ บินอยู่เหนือทะเลบอลติกเลย คือมันบินมาแบบเงียบเชียบมาก ไม่เปิดสัญญาณระบุตัวตน แล้วก็ไม่มีแผนการบินอะไรทั้งสิ้น ทันทีที่ตรวจเจอเนี่ยนะครับ การตัดสินใจต้องเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีจริง ๆ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการสกัดกั้นโดยนาโต เครื่องบินรบของโปแลนด์ทะยานขึ้นฟ้าทันทีเลย เพื่อปกป้องน่านฟ้าของตัวเอง แล้วขั้นตอนมันเป็นยังไงนั่นแหละครับ คือมันเป็นไปตามระเบียบเป๊ะๆเลยนะ เริ่มจากการตรวจจับเครื่องบินที่บินมาแบบมืดๆ หรือ flying dark ที่เขาเรียกกัน จากนั้นก็สั่งให้มิก 29 สองลำขึ้นบินทันทีเลยครับ พอไปถึงนักบินก็จะเข้าไปดูใกล้ๆ เพื่อระบุตัวตนด้วยสายตา ก่อนที่จะเตือนแล้วก็คุมเครื่องบินลำนั้นออกจากพื้นที่ไป ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนเป๊ะๆเลย แล้วทำไมเที่ยวบินนี้ถึงเป็นปัญหาล่ะ คือปกติแล้วเนี่ยนะครับ เครื่องบินทุกลำต้องเปิดสัญญาณระบุตัวตน ต้องแจ้งแผนการบิน แล้วก็ต้องเปิดการสื่อสารเอาไว้ตลอด แต่เครื่องบินลำนี้ทำตรงข้ามทุกอย่างเลย ปิดสัญญาณ ไม่แจ้งแผนการบิน แถมยังเงียบกริบทางวิทยุอีกต่างหาก ซึ่งมันอันตรายมากๆเลยนะครับ ในที่สุดก็ระบุตัวตนได้ครับว่ามันคืออะไร เป้าหมายก็คือเครื่องบินสอดแนมอิลูชิน I-20M ของรัสเซีย หรือที่นาโต้เขามีชื่อเรียกเล่น ๆ ว่าคูด A นี่ไม่ใช่เครื่องบินธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มันคือเครื่องมือสำหรับรวบรวมข่าวกรองทางอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะเลย แต่ประเด็นก็คือ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกมที่ใหญ่กว่านั้นมาก ลองดูไทม์ไลน์นี้สิครับ ตลอดทั้งปี 2024 เนี่ยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตลอดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบสเปนที่เข้าไปสกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดของรัสเซียใกล้ลิทัวเนีย หรือจะเป็นเครื่องบินรบเดนมาร์กที่ทำแบบเดียวกัน ปลายปีก็มีเครื่องบินไต้ฝุ่นของอังกฤษที่ต้องไปบินประกบเครื่องบินลาดตระเวนของรัสเซียอีก เห็นไหมครับว่าเหตุการณ์ของโปแลนด์เนี่ยมันเป็นแค่จิ๊กซอว์ตัวล่าสุดเท่านั้นเอง นักวิเคราะห์เขามองว่านี่คือสิ่งที่เรียกว่าสงครามจิตวิทยาครับ มันคือการใช้การกระทำบางอย่างเพื่อสร้างแรงกดดัน แล้วก็บั่นทอนกำลังใจของฝ่ายตรงข้าม โดยที่ไม่ต้องยิงกันจริงๆสักนัดเดียว แล้วรัสเซียทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกัน หลักๆเลยก็คือเพื่อทดสอบการตอบสนองของนาโต้ครับ ว่าเร็วแค่ไหนประสานงานกันดีหรือเปล่า แล้วก็เพื่อเก็บข้อมูลระบบเรดาร์ต่างๆ ด้วย นอกจากนั้นยังเป็นการแสดงแสนยานุภาพในพื้นที่ยุทธศาสตร์ และที่สำคัญคือใช้กดดันชาติตะวันตกไปในตัวด้วย
แล้วทำไมต้องเป็นทะเลบอลติก ทำไมพื้นที่ตรงนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ
คือต้องบอกว่าพื้นที่นี้เต็มไปด้วยจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานทัพคาลินินกราดของรัสเซียที่มีขีปนาวุธ S-400 ประจำการอยู่ พรมแดนก็ติดกับสมาชิกนาโตโดยตรงเลยอย่างโปแลนด์ ลิทัวเนีย ลัตเวีย เอสโตเนีย แล้วยังเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญมากๆ ทั้งทางการทหารแล้วก็การค้าด้วย ตัวเลขนี้บอกอะไรเราได้เยอะเลยครับ 4%โปแลนด์เนี่ยเพิ่มงบประมาณกลาโหมเป็น 4%ของ GDP เลยนะ ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในบรรดาสมาชิกนาโตทั้งหมดเลย นี่แสดงให้เห็นเลยครับว่าพวกเขาจริงจังกับเรื่องนี้แค่ไหน และรัฐมนตรีกลาโหมของโปแลนด์ก็ประกาศชัดเจนเลยนะครับว่า ทุกครั้งที่มีเครื่องบินของรัสเซียบินเข้ามาใกล้น่านฟ้าของนาโตเราจะตอบสนองในทันที เราจะปกป้องอธิปไตยของโปแลนด์ด้วยทุกวิถีทาง นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนแล้วก็หนักแน่นมากๆเลยครับ ทั้งหมดนี้มันชี้ให้เห็นถึงสงครามรูปแบบใหม่ครับ สงครามที่ไม่ได้สู้กันด้วยกระสุน แต่สู้กันด้วยสัญญาณ แล้วก็เงาบนท้องฟ้า มีนักวิเคราะห์จากสถาบันยุทธศาสตร์แห่งเฮลซิงกิสรุปเรื่องนี้ไว้ได้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่าทุกๆการสกัดกั้น คือการทดสอบระบบเตือนภัย ความเร็วในการตอบสนอง และความร่วมมือของนาโต มันคือเกมของการวัดพลังที่ไม่มีใครพูดออกมาตรงๆ ใช่แล้วครับ นี่คือสงครามเย็นยุคดิจิตอล สงครามที่ไม่ได้แข่งกันในสนามรบแบบเดิมๆ แต่แข่งกันด้วยเทคโนโลยี ข่าวกรอง แล้วก็การข่มขวัญกัน และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับว่า ในการเผชิญหน้าที่เงียบงันแบบนี้ เส้นแบ่งระหว่างการทดสอบกับการจุดชนวนสงคราม มันอยู่ตรงไหนกันแน่